สวัสดีครับ ร้าน เอส พี Farmer Sale ครับ วันนี้ขอแนะนำเครื่องผสมอาหารรุ่นพิเศษครับ รุ่นนี้นะความสูง หนึ่งร้อยสิบ เซนนะฮะ ความกว้างนะครับ ความกว้างจากตัวนี้นะฮะมาหาตัวนี้นะครับผม สี่สิบห้า เซน ความยาวนะครับจากตัวนี้นะครับ มาฝั่งท่านนี้นะครับ เก้าสิบ เซนนะครับ ใช้มอเตอร์ หนึ่งแรงนะครับ ตัวนี้ประหยัดไฟนะมอเตอร์แล้วก็มีเฟืองทดครับ มีลูกค้าหลายๆ คนถามว่ามันจะไหวไหมมอเตอร์หนึ่งแรงผมรับรองฮะยืนยันว่าไหวครับ เพราะว่าเราใช้เฟืองทดช่วยนะครับ เฟืองทดตัวนี้จะช่วย ทดกำลังนะครับ ผมแล้วก็ทำให้งานไม่หนักนะครับ ผมนะฮะมีเฟืองโซ่ครับ ตัวนี้ครับนะ ข้าง ฟันข้างในเนี่ยจะจะเป็นเกลียวครับนะฮะมีฝาเปิดปิดได้นะครับ เป็นเกลียวนะฮะ การหมุนของชิ้นงานนี้กวาดออกได้จนหมดนะครับ ไม่มีค้างคานะครับ ช่องชิ้นงานนี้ใหญ่ครับ นี่ฮะ ชิ้นงานไหลออกจนหมดเลยครับ ผมไม่ค้างครับเออเอาผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับ ตัวนี้จะนิ่มมากครับ ผมเสียงไม่ดังครับเนี่ยฮะแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ผมการทำงานของเครื่องครับนิ่มนะครับ นะฮะเกลียวก็จะหมุนแบบนี้นะครับนะฮะ นะฮะโอเคนะครับ ตัวนี้เครื่องใหม่ครับจะส่งให้ลูกค้า นะครับ ก็เลยมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ สนใจนะฮะ ทักมาได้นะครับผมนะฮะเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับผม นะฮะร้าน เอส พี Farmer Sale ครับ ขอบคุณครับ